เน้นย้ำนะ การรู้ที่ปลายจมูกนั้นนะรู้ตลอดเวลาในกิจกรรมอานาปานสติ ถึงแม้กายก็จะไม่มีนะ จมูกก็จะไม่มี ก็รู้อยู่ตรงนั้น เรียกว่ามุขนิมิต ทางของนิมิต นิมิตในที่นี้หมายถึงการรู้อยู่ที่จุดจุดเดียว ลมจะเข้าหรือลมจะออกก็รู้อยู่ที่จุดจุดเดียว และสิ่งหนึ่งที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งนะ สำหรับผู้ร่วมปฏิบัติในกลุ่มนี้นะ ไม่มีคำถามนะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าคนที่เคยไปปฏิบัติอย่างอื่นมาเนี่ย เขาก็จะเต็มไปด้วยคำถามนะ ว่าเจออันนี้จะไปยังไง เจออันนั้นจะไปยังไง อันนี้ให้ทุกท่านทราบนะว่าสิ่งที่เราเรียนกันเนี้ย สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนก็คือแบบนี้ จะไม่มีความเอ๊ะสงสัยเพราะอะไร เพราะเรารู้ทั่วในกระบวนการวิธีอย่างชัดเจนว่าอะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัย อะไรเป็นผลที่ไม่ต้องใส่ใจ และอะไรที่เป็นผลที่ควรยกมาใส่ใจ ก็คือเหตุตามลำดับนั่นเอง ตรงเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญมากของการปฏิบัติ และจะทำให้ไม่หลง และจะทำให้ความก้าวหน้านั้นน่ะไปอย่างตรงทาง เข้าไปเรียนรู้ขันธ์ห้าไปตามลำดับ รู้จักขันธ์ห้าอย่างชัดเจนตามความเป็นจริง เมื่อวานพูดถึงเรื่องทิป เรื่องของวิธีการเทคนิค วันนี้ก็ต่อนิดนึงแล้วกันว่า ในขณะที่เรารู้สิ้นสุดของวัตถุที่เก้าคือเข้าไปเห็นจิตนั้นนะ โลกธาตุดับ ตาหูจมูกลิ้นกายดับ จิตเขาก็จะปรากฏสภาพผ่องใส มีแสงสว่าง แต่ไม่แสบตา พอรู้เขานั่นน่ะ ก็จะทำให้เกิดความอภิปาโมทย์ รู้ความอภิปาโมทย์ ก็จะทำให้เกิดความเสมอของจิต หรือจิตตั้งมั่น รู้ความจิตตั้งมั่นนั้น วิปัสสนูกิเลสก็มา ตรงเนี้ยเป็นสัญญาณให้รู้ว่าตอนนั้นคือดรุณวิปัสสนาปรากฏ วิปัสสนาเริ่มแรกปรากฏ แล้วถ้าเราเปลื้องจิตได้เนี่ยก็คือการวางตัวรู้นั่น ไม่ได้ไปหมายมั่นตัวรู้นั้น ตรงนี้แหละ มโนทวารเขาก็จะผ่องใส เห็นสภาพธรรมที่ปรากฏในมโนทวารนั้น ก็คือสภาพอนิจจลักษณะของอะไร ก็คือของขันธ์ห้าที่ระงับดับไปตามลำดับ จนมาถึงการเปลื้องจิตนั่นเอง ประกอบไปด้วยรูปขันธ์ก็คือรูปกายที่ระงับไป ส่วนนามขันธ์อีกสี่ก็ประกอบไปด้วยตัวเวทนาหรือความรู้สึก เขาก็จะระงับดับไปตามลำดับ ขึ้นอยู่กับภูมิจิตภูมิธรรมความรู้สึกนะ สัญญาความจำได้หมายรู้ เขาก็จะระงับเช่นกัน ตัวสังขารหรือความปรุงแต่งความคิดนั่นเอง เขาก็ดับระงับดับ อ่า จะเป็นผู้รู้นั่นเอง หรือแต่ตัวรู้ปรากฏ นั่นแหละคือจิต ฉะนั้นตามลำดับตั้งแต่วัตถุที่หนึ่งจนถึงวัตถุที่สิบสองเนี่ย ก็คือการเรียนรู้ขันธ์ห้าเลย จนกระทั่งสิบสามถึงสิบหก จะเป็นเส้นทาง ของการรู้ในมโนทวารเป็นเส้นทางสู่การรู้ขันธวิมุตติคือเป็นธรรมที่นอกขันธ์ห้าหรือนิพพานเป็นที่หมายนั่นเองเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายที่ปฏิบัติกันอยู่เนี่ยย้ำนะเราไม่ได้ไกลจากพระสัทธรรมที่เป็นยอดพระสัทธรรมนะฉะนั้นต้องทำต่อเนื่องทำให้มากเจริญให้มากท่านใดมีเวลาเพิ่มก็ขึ้นบัลลังก์เพิ่มระหว่างวันความชัดเจนก็จะมากขึ้นมากขึ้นความชำนาญก็จะมากขึ้นมากขึ้นก็เรามีจุดหมายนัดพบอยู่ที่วัตถุเก้าวัตถุเก้าบวกด้วยการรู้เหตุปัจจัยอย่างชัดเจนบวกด้วยการเห็นความสลายดับไปความเห็นความไม่เที่ยงนั้นสิ่งนี้คืออะไรสิ่งนี้ย้ำนะคือมัคคามัคคะญาณทัศนวิสุทธิแปลเป็นไทยว่าอะไรความบริสุทธิ์หมดจดของเส้นทางการปฏิบัติในพระศาสนานั่นเองการโดยย่อก็คืออะไรเห็นทางชัดนั่นเองเราจะไม่สงสัยใดๆในพระศาสนาหมดข้อสงสัยที่เหลืออยู่คือทำให้แจ้งซึ่งนิพพานนั่นเองวันนี้ก็เพิ่มทิปให้สุดให้สุดจากเมื่อวานนี้เมื่อวานที่เป็นข้อเขียนอนุโมทนาทุกท่านนะครับทำกิจธุระกันพบกันช่วงบ่ายนะถ้าถ้าว่างนะครับอนุโมทนา
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆทุกคน
สาธุสา